สวัสดีครับผมตอนนี้อยู่เกม Minecraft ครับจากที่ไม่ได้เล่นกันนานแล้วผมก็คงเห็น intro ใหม่แล้วแหละครับก็เลยจะมาสอนการ ทำเครื่องแกล้งกันนะครับผมคือต้นไม้เตะคนครับถ้าอยากดูก็ไปดูกันเลยครับผมก็ <laughs> ใช้ได้แน่นอนครับเอาไว้แกล้งเพื่อนอะไรอย่างนี้ครับผมโอเคเดี๋ยวปรับเป็น first person แป๊บ เอ้ยไม่ใช่ first person นะครับ อะไรสักอย่างนั่นแหละโอเคน่าจะใช่แหละ first person ก็เอาไว้แกล้งคนแกล้งเพื่อนอะไรอย่างนี้นะครับแต่สำหรับผมจะแกล้งน้องครับผมโอเค เข้าใจครับก็นี่คือต้นไม้2อันนะครับนี่คืออุปกรณ์ทั้งหลายครับผมเดี๋ยวขอปรับเป็น ไอโหมดเอาชีวิตรอดครับจะได้แบบโดนต้นไม้เตะแล้วเจ็บอะไรอย่างนี้ไงโอเค game mode 0ใช้ได้ โอเคครับ ก็อันนี้คือต้นไม้ธรรมดานะสมมุติว่าตัวผมคือเพื่อนหรือน้องอะไรอย่างนี้ครับหรือน้องหรือพี่แกล้งใครก็ได้อะ นี่ต้นไม้ธรรมดาครับตัดแบบเรียบง่ายปกติ โอ้ผมได้ต้นไม้มาแล้วแล้วดูต้นนี้ครับ โอ้ยไปตัดดีกว่าครับผมต้นนี้มันน่าตัดมาก ตัดดีกว่าครับอุ้ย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 โดนต้นไม้เตะ ต้นไม้เตะคนครับไม่มีวันตัดได้ครับผม นี่เลยครับสิ่งที่เรียกว่าต้นไม้เตะคนครับผม <laughs> ไอชิบหายแล้วมาเกิดตรงไหนเนี่ยเดี๋ยวก็ไปดูวิธีทำกันเลยครับ โอเคครับขั้นแรกก็ขุด3 คูณ 3นะครับที่พื้นตรงไหนก็ได้ครับผมหน้าบ้านหรืออะไรก็ได้นะครับแล้วก็ขุดลึกลงไป3เหมือนกันนะครับ3 3เดี๋ยวคุณก็จะรู้ว่ามันคืออะไรนะครับตอนแรกคุณอาจจะงงว่าเฮ้ยต้นไม้เตะคน no mod นะครับ no mod ใดๆทั้งสิ้นครับผมเอาไว้แกล้งเพื่อนแกล้งน้องแกล้งพี่แกล้งปู่ย่าตายายอะไรก็ได้ครับแล้วก็วางน้ำลงไปครับผม โอเค วางน้ำให้นิ่งนะครับให้ทั่ว ลงไปที่เราขุดลงไปนะครับ แล้วก็วางเรือครับผมเรือกี่อันก็ได้ครับผมจะวาง2อันครับผมมันจะได้เยอะแล้วคุณเห็นไข่ซอมบี้ไหมครับ นั่นเลยครับตัวทำต้นไม้เตะคน ให้มันลงไปนั่งในเรือนะครับเดี๋ยวขอดันก่อน ลงไปนั่งในเรือครับผม2ตัวนะครับนี่ครับ เดี๋ยวจะลงมาทำไมวะเนี่ย โอเคก็วางอีกลำหนึ่งครับผมมันจะได้เยอะๆหน่อยนะครับโอเค เอ้าไม่ลงเหรอ โอเคครับลงไปแล้ว ก็ปิดเลยครับผม2เรือ มันจะได้ไม่เยอะเกินนะครับ ก็ปิดครับผมแล้ววางอะไรเกินไว้เนี่ย ปิดไปครับ ปิดไปแล้วดูจุดศูนย์กลางด้วยนะครับที่เราขุดนี่ครับ ตรงนี้คือจุดศูนย์กลางนะครับจำไว้ตรงนี้นะครับผม โอเคแล้วคุณก็วางต้นไม้ อะไรก็ได้ ปลูกโอเค เสร็จสิ้นภารกิจ นี่แหละครับ เวลาคุณเข้าไปตัดมันก็จะเจ็บนะครับผมโอเค ก็เดี๋ยวมาลองกันดูอีกทีนะครับ <laughs> ว่ามันจะเป็นยังไงครับผม อาจจะสอนเร็วไปนิดนึงนะครับ ก็ย้อนดูได้ครับผม ถ้าไม่เข้าใจหรืออะไรอย่างนี้นะครับ เอ้าชิบหายเขียนผิด โอ้ยอะไรวะเนี้ย ลืม slash ครับ game mode 0โอเค นี่ครับ ตายแน่ เพราะว่าข้างล่างมันมีซอมบี้นะครับผม เฮ้ย เฮ้ย เอ้ย นี่ไง โดนต้นไม้เตะ ช่วยด้วยครับ คุณหมู หมู หมูช่วยด้วย ต้นไม้เตะ แล้วเกี่ยวอะไรกับหมูเนี่ย โอเคครับ ใครมาเจอต้นไม้นี้ก็โชคร้ายไปนะผมโดนต้นไม้เตะ โอเค ตัดทางไกลก็ได้นะครับ นี่ตัด เดินไปเก็บ อุ้ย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 เดินไปเก็บ เดินไปเก็บ โอ้โห ร้ายกาจมาก ต้นไม้ร้ายกาจมากครับ ขอตัดหน่อย ขอตัดหน่อยเอ้ยเอ้ยเอ้ยตัดได้ ตัดได้ ต้นไม้ you dead ตายเพราะต้นไม้ เป็นอะไรที่ <laughs> โอเค โดนต้นไม้เตะนะครับ แต่จริงๆมันก็ไม่ใช่ต้นไม้เลยทีเดียวหรอกครับ มันเป็นไอ้นี่ครับผม ซอมบี้ครับผม โอเค ก็เดี๋ยวขอเปิดมุมมองอีกมุมมองหนึ่งแล้วกัน นี่ครับ ก็จบแล้วผม <laughs> กับการสอน ต้นไม้เตะคนครับ เอาไว้แกล้งเพื่อนแกล้งอะไรก็ได้ครับผมที่อยากแกล้งนะครับ ของผมนี่น้องเลยครับผม โอเคครับ ถ้าใครชอบก็ลืมกด like subscribe แล้วกด share ผมด้วยนะครับ ถ้าใครไม่เข้าใจก็ย้อนหรือกด stop ดูก็ได้ครับผม โอเค กด pause ดูอ่ะจะได้เข้าใจนะครับ ทีละขั้นตอน โอเค ก็ถ้าใครชอบก็ลืมกด like เอาพูดไปแล้วนี่หว่า <laughs> โอเค ก็ไม่มีอะไรจะพูดแล้วนะครับ อย่าลืมไปทำกันด้วยล่ะ วู้ฮู้ไปเลยครับ จุ๊บจุ๊บ
And I can't wait to see you again.